เอาละฮะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับมังเซอร์ Channel นะครับก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็จะทำการมาเกรียนคนนะครับคือเราก็จะทำการไปวางกับดักในเกมนะครับคุณดูครับคือเราจะวางของวางยาวางอะไรที่มันสามารถแบบวางของที่จำเป็นต้องเก็บนะครับคุณดูครับพอมีคนมาเก็บของที่เราวางกับดักไว้นะครับเราก็จะทำการสังหารเขานะครับคุณดูนะบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้มันจะเกรียนแค่ไหนนะครับก็มารับชมกันนะครับคุณดูครับ เอาละครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับตอนแรกนะครับผมก็จะขอลงเขตมิมาซากิเลยนะครับคุณดูเนาะผมคิดว่าตรงนั้นนะครับมันจะฟาร์มคนแล้วก็เกณฑ์คนได้ง่ายนะครับคุณดูนะฟาร์มคน ฟาร์มของนี่ไม่ใช่ฟาร์มคนโอ้โหพูดผิดอย่างนั้นนะ โอ้ยคนก็ลงเยอะจัดเลยผมลงรีบฟาร์มแล้วนะครับหรือไม่ก็อันดับแรกนะครับแล้วก็ทำการฆ่าพวกมันให้หมดเลยนะครับทุกคนถ้าผมเก่งอ่ะมีลูกซองว่ะ มีคนไหมมีคนไหมเฮ้ยใครตายทุกคน ตัวมาก็มีคนตายเหรอเกินไปเปล่า มีคนอยู่ใกล้ๆ ตายไปดิ มีคนมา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  นี่ลากหัวไปหนึ่งทีโอ้โหโคตรตึงจังวะ <laughs> โคตรมหาเทพฟุกมังกรเลยครับทุกคน คงไม่มีคนใช่ไหม ทิ้งของครับทุกคน นี่ครับภารกิจของเราคือการทิ้งของนะคุณดูเนาะเพื่อให้คนที่แบบหิวของจะจัดหรือว่าเพิ่งไปบวกมาให้มาเก็บตรงนี้นะครับคุณดูเนาะนี่แหละครับวิธีเกมที่แบบชำนาญฝีมือแบบโคตร easy แล้วมันเกี่ยวกันไหมล่ะทุกคนโอเคผมว่าของมันยังน้อยไปนะครับคุณดูเนาะผมก็ทำการฟาร์มทั้งเมืองเลยนะครับโอเครีบฟาร์ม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 โอเครีบฟาร์มรีบฟาร์มโอเคเป๋าสามยิ่งดี เอาสามด้วยมาสามด้วย นี่ เอ้ยทุกคนมีคนมามีคนมาเอ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาทุกคนต้องแอบก่อนต้องแอบก่อน มันเห็นผมตอนที่ผมวางแผนหรือเปล่าทุกคนเมื่อกี้ มันคงไม่เห็นผมตอนที่ผมวางแผนนะ นั่นๆทุกคนของโคตรเยอะเลย ไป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  อย่าลืมมาข้างล่างนะมาทำคลิปเร็ว ข้างล่างเด้อข้างล่างเด้อเนี่ยของโคตรเยอะไปเก็บเด้อ โอเค ทุกคน อย่ามาตามมาอย่าตาม อย่ามาตรงนี้ ไอ้โง่ไอ้โง่ไม่เห็นกูโอเคโอเคโอเค ไม่เห็นผมจีเลยครับผม คนอะไรจะไม่มีตาขนาดนั้นเมื่อกี้มันไม่เห็นผมทุกคนครับก็โอเคตามแผนตามแผน แล้วก็รอให้มันไปเก็บของนะ ผมก็คิดว่าผมฟาร์มเมืองนี้หมดแล้วนะทุกคนเนาะ ตรงนั้นนะน้องน้องน้องตรงนั้นน้องน้องตรงนั้น อย่าลืมอย่าลืมทำคลิปทำคลิปช่วยกันทำมาหากินหน่อยเร็ว โอ้โหไม่เห็นของเหรอของโคตรเยอะอะ โอเคโอเคจะมีคนมาไหมเนาะทุกคนมีคนขี่รถมาว่ะ เขียวอยู่ใกล้ๆว่ะทุกคน อ้าวแล้วก็ไปซะแล้วจะมาเก็บของไหมครับ ไปดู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 ครับมีคนอ่าฮะแม่หนุ่มแม่หนุ่ม เอามีคนรัด อีนี่ เอา <laughs> อะไรเอาคือผมมาเกรียนคนนะ แต่ ผมโดนอะไรเนี่ยเราก็แบบ <laughs> รอเป็นชั่วโมงเลยนะครับกว่าจะมีคนเดินเข้ามาเนี่ยตอนแรกนะครับผมจะเล็งหัวไว้คนดูแต่ว่าเมาส์ผมกาก <laughs> เมาส์มันไม่ไปอ่ะดูแต่แล้วก็พอผมจะยิงมันปุ๊บก็โดนลัดแล้วก็พอผมจะไปหาคนที่มันลัดผมก็ยิงมันแล้วก็มันตาย แล้วผมก็ตายอะครับทุกคน <laughs> ไปเอาห้องต่อไปเลยนะครับคุณดูครับโอ้โหคลิปเกียร์อะไรของเราวะ อันดับต่อไปก็รอให้คนมานะครับคุณดูนะ แล้วก็จะทำการมาดู reaction คนในเกมกันนะครับว่าจะเป็นจังไดนะดูเนาะโอ้โหของโคตรเยอะพอมีดีมีศพด้วย เพิ่มความนงเนียนหน่อยคุณดูตอนนี้มีคนอยู่26คนนะครับผมว่ามันต้องมีคนมาเขตวิมาสกินะครับทุกคนครับเพราะว่าเป็นเมืองจุดกลางอะเนาะแต่ว่าดูทรง วงจะไม่ค่อยเป็นใจเราสักเท่าไหร่นะครับทุกคน พระเจ้า โฆษณาด้วย โอเคมีทั้งยามีทั้งเกราะมีทั้งปืนมาเก็บสิไอวอลก็มีด้วยนะ โอเค ดู มีไอวอลมาเอามา ว่าไงครับว่าไงครับอะไรครับ อะไรครับเก็บไปตายดิ โอเคสวยสวยทุกคน อ้าวเอาทำไมเป็นอย่างเงี้ยคือแบบเรากำลังจะมาเก็บของอะเห็นของมันเยอะดีทำไมเราโดนดักอะ เดี๋ยวก็ตายไปดิ โอเค โอ้ดู อ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าวตายไปอีกคนโอเค ก็เกรียนคนได้อยู่นี่หว่าโอเคพอเกรียนคนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทำการเอาของไปเนี่ยคุณดูเนาะ เอ้า ทำไมไม่เหมือน Are you okay เลย <laughs> เราจะแบบเปิดตัวแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยทำไมอ่ะดู มันไม่เหมือนเขาเลยวะ เอ๊ะดู
No, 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 no.
แล้วก็ตายมาฟาร์มอย่างนี้ทำไมแม่หนูน้อยแล้วก็ตายไปดิ อ้าวมาดูครับ คือเมื่อกี้ผมไม่เห็นเขานะครับแต่ว่าเขาโผล่มาพอดีไว้คนดูอีเฮ้ยไปอีกแล้ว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  ดูครับอย่าเพิ่งหัวเราะนะ เอ้า
<laughs>
โอ้ยยิงไม่โดนทุกคนไม่ล็อกหัวทุกคนครับเกมอะไรเนี่ย Free Fire เอ้า ตายไปดีตายไปดี มียาไหมเนี่ยไม่มียาเลยเหรอแต่ละคนก็ได้ไหมไม่มียาเลยบ่ โอเคทุกคนทิ้งไปเพื่อความเนียน โอ้โหไม่มียาเลยแต่ละคนทุกคนโคตรจนเลยอะ นี่แหละครับทุกคนครับบอกแล้วนะครับว่าผมชอบทำคลิปพวกเกรียนมากกว่านะครับเพราะว่าผมยิงคนมันไม่สนุกแล้วนะครับทุกคนครับถ้าใครดูคลิปยิงหัวไปใน EP ที่แล้วนะครับดู บอกแล้วเรามาเกณฑ์คนดีกว่านะครับแต่ว่านะครับส่วนมากในคอมนะครับมันจะเจอห้องน้อยมากเลยนะครับทุกคน อ๋อ ตรงกลางนี่เองก็ว่าอยู่ทำไมคนเยอะ สงสัยตาสุดท้ายของเรานะครับจะเป็น EP พิเศษเหมือนทุกคน เอาวะไงไอ้นก อ๋อทุกคนนกหาย โอเคครับตอนนี้นะครับวงก็ใกล้จะบีบแล้วนะครับก็ยังไม่มีใครมาเก็บของนะคุณดูเนาะ ยาใครเพิ่งแบบบวกมาใหม่มาเก็บยาเร็วเนี่ยเห็นปะยาทุกคน พอดีมันอยู่ในวงด้วยไงทุกคนของผมอะดูดิอยู่ในวงด้วย จะไม่มีใครมาเก็บของจริงๆเลย เอาจริงดิ โอ้โห วงก็ไปตรงนู้นแหละ ไม่มีคนก็แปลกดีครับทุกคน ก็แบบว่าก็มีเพียงเท่านี้แหละครับทุกคนครับมีใครชอบใจกันไหมมีใครชอบกันไหมถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยให้ผมดูเนาะผมก็ขอตัวเอาที่หนึ่งก่อนเลยครับ เชื่อ เอามันด่าของผมนี่คุณดูเอ้าโอ้ยพอจะจบคลิปก็แบบจบไปเลยอ่ะทุกคนตายไปเลยอ่ะ ก็แบบว่านะครับถ้าใครชอบคลิปเกรียนคนแบบฮาๆแบบนี้นะครับก็ฝากกันกดไลค์คนไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับบอกก็ผมขอตัวไปแล้วไลค์ FC ทุกคนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วครับ